แสงแดดยามเช้าสาดส่องมายังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบท อากาศเย็นสบายแต่สดชื่น บ้านเรือนในหมู่บ้านดูมีชีวิตชีวา ทุกหลังคาต่างแขวนริบบิ้นและผ้าประดับหลากสีที่พลิ้วไหวไปตามสายลม ราวกับร่วมฉลองวันพิเศษของแก้มใสและภูมิ บรรยากาศในงานแต่ง สนามหน้าบ้านของกำนันซึ่งเป็นพ่อของแก้มใส ถูกจัดเป็นพื้นที่จัดงานแต่งงานอย่างประณีต มีซุ้มดอกไม้สีขาวและชมพูเรียงรายไปตามทางเดินที่ทอดยาวจนถึงเวทีหลัก ผ้าขาวสะอาดถูกคลุมตกแต่งบริเวณเวที พร้อมด้วยโต๊ะอาหารที่ประดับด้วยแจกันดอกไม้นานาชนิด ชาวบ้านทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างสวมใส่ชุดพื้นเมืองสีสันสดใส เสียงพูดคุยหัวเราะดังไปทั่วงาน แก้มใส เจ้าสาวคนสวยของงาน เดินออกมาจากบ้านในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ที่ถูกปักด้วยลูกไม้ละเอียดอ่อน เธอประดับดอกมะลิที่ผมยาวสลวย กลิ่นหอมจางๆของดอกมะลิอบอวลไปในอากาศ ใบหน้าของเธอเปื้อนรอยยิ้มที่สดใส ท่ามกลางสายตาชื่นชมของทุกคน ข้างๆเธอคือภูมิ เจ้าบ่าวผู้สง่างามในชุดสูทสีเทาเข้มที่ตัดเย็บมาอย่างดี เขาเดินจับมือแก้มใสไปที่เวที สายตาของเขาจ้องมองเจ้าสาวอย่างไม่ละสายตา เสียงเพลงพื้นเมืองดังขึ้นเบาๆ สร้างบรรยากาศอบอุ่น ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านทยอยขึ้นมาบนเวทีเพื่ออวยพรให้คู่บ่าวสาว ชาวบ้านที่นั่งอยู่ด้านล่างพากันปรบมือเสียงดังพร้อมเสียงโห่ร้องแสดงความยินดี ภูมิ ดูแลแก้มใสให้ดีนะลูก เธอคือเพชรเม็ดงามของหมู่บ้านเรา เสียงของผู้ใหญ่คนหนึ่งพูดขึ้นขณะมอบซองอวยพรให้คู่บ่าวสาว ภูมิยิ้มรับและกล่าวขอบคุณอย่างอ่อนน้อม ครับลุง ผมจะดูแลแก้มใสให้ดีที่สุด บรรยากาศอบอุ่น ตลอดงานแต่ง เสียงหัวเราะและบทสนทนาที่เต็มไปด้วยความสุขสะท้อนก้องในหมู่บ้าน ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือคู่รักที่สมบูรณ์แบบที่สุดของหมู่บ้าน หนุ่มเจ้าของสวนผลไม้ผู้มีอนาคตไกล และลูกสาวคนสวยของกำนันชื่อดัง เป็นคู่ที่ทุกคนต่างยกย่อง แสงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า แต่แสงสว่างจากหัวใจของแก้มใสและภูมิยังคงเปล่งประกาย งานเลี้ยงยังคงดำเนินไปด้วยเสียงหัวเราะ ความรักที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบของทั้งคู่เป็นที่น่าอิจฉาและชื่นชมของทุกคนในงาน งานแต่งดำเนินไปด้วยความราบรื่น ชาวบ้านพูดถึงคู่รักคู่นี้อย่างชื่นชม ภูมิและแก้มใสแสดงความรักต่อกันอย่างเปิดเผย ทั้งสองจับมือกันแน่นขณะรับคำอวยพรจากผู้ใหญ่ ทุกคนต่างบอกว่านี่คือคู่ที่เหมาะสมที่สุดในหมู่บ้าน หลังจากแต่งงาน ทั้งคู่เริ่มสร้างครอบครัวอย่างราบรื่น ไม่นานหลังจากนั้นแก้มใสได้ให้กำเนิดลูกสาวตัวน้อย ที่ทั้งคู่ตั้งชื่อว่าน้ำตาล ซึ่งกลายเป็นดวงใจของครอบครัว ชาวบ้านต่างพูดกันว่า ครอบครัวนี้คือ ครอบครัวตัวอย่างที่ทุกคนอิจฉา ภูมิ ลูกดูแลแก้มใสดีๆนะ ลูกสาวแม่ไม่เคยลำบากเลย แม่ครับ ผมสัญญา แก้มกับลูกจะมีแต่ความสุข ภูมิ ขอบคุณที่คุณดูแลฉันมาตลอด ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เจอคุณ ภูมิจับมือแก้มใส แก้ม ผมขอสัญญาว่าจะทำให้คุณกับลูกมีความสุขที่สุด เท่าที่ผมจะทำได้ แก้มใสยิ้ม ฉันเชื่อว่าคุณจะทำได้ เพราะคุณคือคนที่ดีที่สุดของฉัน ค่ำคืนที่หมู่บ้านเงียบสงบ แสงไฟสีส้มจากบ้านไม้หลังใหญ่ของภูมิและแก้มใสส่องสลัว แต่ภายในบ้านกลับเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด แก้มใสนั่งอยู่บนโซฟา มือของเธอจับโทรศัพท์ที่เปิดข้อความและรูปถ่ายที่ส่งมาโดยไม่ระบุชื่อ ภาพเหล่านั้นเป็นหลักฐานที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ลับระหว่างภูมิและจันเพ็ญ เสียงประตูบ้านดังขึ้น ภูมิเดินเข้ามาด้วยท่าทีปกติ แต่เมื่อเห็นสีหน้าเย็นชาของแก้มใส เขาก็รู้ได้ทันทีว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง แก้มใสเสียงสั่น คุณรู้ไหมว่าฉันเจออะไร ภูมิงง แก้มเกิดอะไรขึ้น แก้มใสยื่นโทรศัพท์ให้ ดูสิ ดูว่าคุณทำอะไรไว้ ภูมิหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีจากความสงสัยเป็นความตื่นตระหนก แก้ม ผมอธิบายได้นะ มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย แก้มใสตะโกน ไม่ได้มีความหมายหรอ คุณคิดว่าฉันจะเชื่อแบบนั้นหรอ ภูมิ คุณนอกใจฉัน การทะเลาะและความผิดหวัง ภูมิเสียงอ่อน มันเป็นความผิดพลาดครั้งเดียว แก้ม ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงปล่อยให้มันเกิดขึ้น ผมเสียใจจริงๆ แก้มใสน้ำตาคลอ คุณทำหลายอย่าง ทุกสิ่งที่เราสร้างมาด้วยกัน คุณรู้ไหม ว่าฉันเชื่อใจคุณมากแค่ไหน แก้มใสลุกขึ้นเดินไปที่ห้องนอน รวบรวมเสื้อผ้าของเธอและลูกสาวลงในกระเป๋า ภูมิพยายามรั้งเธอไว้ แก้ม อย่าไปเลยนะ ผมสัญญาว่าจะไม่ทำอีก แก้มใสหันกลับมามองด้วยสายตาเย็นชา คำสัญญาของคุณมันไม่มีค่าอะไรอีกแล้ว ฉันจะไม่ทนอยู่กับคนที่ทำลายครอบครัวของเรา วันรุ่งขึ้น แก้มใสเดินไปยังบ้านพ่อแม่ของเธอพร้อมลูกสาว เธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้ครอบครัวฟัง พ่อแม่ของเธอแม้จะเสียใจแต่ก็ให้กำลังใจแก้มใส ที่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ ลูกทำถูกแล้ว อย่าให้ใครมาทำลายศักดิ์ศรีของลูกเอง แก้มใสน้ำตาไหล แม่ หนูแค่ไม่อยากให้ลูกสาวต้องโตมาในครอบครัวที่พังทลาย แก้มใสเซ็นเอกสารหย่ากับภูมิในเวลาต่อมา แม้เธอจะเจ็บปวด แต่เธอก็ยืนหยัดด้วยความเข้มแข็ง เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีและลูกสาวของเธอเอง ภูมิที่มองดูอดีตภรรยาและลูกสาวเดินจากไป เขารู้ว่าความผิดพลาดของเขาไม่มีวันแก้ไขได้ และความเจ็บปวดที่ตามมาก็คือผลจากการกระทำของตัวเอง เช้าวันใหม่ในหมู่บ้าน แก้มใสตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงหัวเราะของลูกสาวตัวน้อย น้ำตาล ที่วิ่งเล่นอยู่ในลานบ้าน แม้แสงแดดจะสดใส แต่ในใจของแก้มใสยังคงเต็มไปด้วยความรู้สึกอ้างว้าง เธอหยิบผ้าที่ซักไว้ขึ้นไปตาก พร้อมกับมองลูกสาวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก แม้จะเผชิญกับความเจ็บปวดจากการหย่าร้าง แก้มใสเลือกที่จะตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงดูลูกสาวอย่างสุดความสามารถ เธอกลับไปช่วยพ่อแม่ขายของในตลาด และยังรับจ้างทำงานเล็กๆน้อยๆในหมู่บ้านเพื่อหารายได้ ระหว่างที่แก้มใสขายของอยู่ที่ตลาด เพื่อนบ้านหลายคนแวะเวียนมาให้กำลังใจ แก้มใส ลูกเก่งมากเลยนะ ดูแลน้ำตาลได้ดีขนาดนี้ ชีวิตมันก็แบบนี้แหละ เดี๋ยววันหนึ่งมันจะดีขึ้น เชื่อพี่สิ แก้มใสยิ้มบางๆ ขอบคุณค่ะพี่ หนูก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ การพบกันกับพีระ เย็นวันหนึ่ง ขณะที่แก้มใสเดินกลับจากตลาดพร้อมลูกสาว พีระ ตำรวจหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาประจำในพื้นที่ เดินเข้ามาทักทายด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น คุณแก้มใสใช่ไหมครับ ผมเคยเจอคุณที่ตลาด แก้มใสยิ้มเล็กน้อย ค่ะ ใช่ คุณตำรวจมีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่เห็นคุณทำงานหนักทุกวันก็เลยอยากมาทักทาย ลูกสาวของแก้มใสวิ่งเข้ามาเกาะขาแม่ และพีระก้มลงพูดคุยกับเธอด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล หนูชื่ออะไรครับ น้ำตาลยิ้มเขิน หนูชื่อน้ำตาลค่ะ น้ำตาลเหรอ ชื่อน่ารักจังเลย ความอบอุ่นที่เริ่มก่อตัว หลังจากนั้นพีระเริ่มแวะเวียนมาพูดคุยกับแก้มใสบ่อยขึ้น ทั้งที่ตลาดและหน้าบ้าน เขามักจะช่วยเธอขนของหรือเล่นกับน้ำตาลในเวลาที่ว่าง วันหนึ่ง ขณะที่แก้มใสรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้จากการทำงาน พีระเข้ามาปลอบเธอ คุณแก้มใส ผมรู้ว่ามันไม่ง่ายเลย แต่คุณทำได้ดีมาก ผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ แก้มใส ขอบคุณค่ะพีระ แต่บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าฉันอ่อนแอเกินไป ไม่จริงเลย คุณไม่ใช่คนอ่อนแอ คุณคือคนที่เข้มแข็งที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ผมเคยเจอมา การเริ่มต้นใหม่ที่ยังลังเล แม้แก้มใสจะรู้สึกถึงความจริงใจของพีระ แต่เธอยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ พีระ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันพร้อมจะให้ใครเข้ามาในชีวิตฉันอีก ผมเข้าใจครับ ผมไม่ได้ต้องการเร่งรัดอะไร ผมจะรอจนกว่าคุณจะพร้อม คำพูดของพีระทำให้แก้มใสเริ่มรู้สึกถึงความหวังและความอบอุ่นใจ ที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนหลังจากการหย่าร้าง ภาพของพีระที่กำลังเล่นกับน้ำตาลในสนามหน้าบ้าน ทำให้แก้มใสรู้สึกว่าสิ่งดีๆอาจจะยังมีอยู่ในชีวิตเธอ แม้เธอจะยังไม่แน่ใจในเส้นทางข้างหน้า แต่เธอรู้สึกถึงกำลังใจและความอบอุ่นที่เริ่มเข้ามาเติมเต็มในชีวิตใหม่ของเธอ ภูมิเดินกลับมาที่บ้านหลังเล็กๆที่เขาอยู่กับจันเพ็ญ เสียงโทรทัศน์ดังลั่น จันเพ็ญกำลังนั่งกินขนมด้วยท่าทีที่ไม่สนใจสิ่งรอบตัว บ้านที่ครั้งหนึ่งเขาคิดว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ กลับกลายเป็นสถานที่ที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดและเสียใจ ความเสียใจของภูมิ ภูมิเริ่มคิดถึงช่วงเวลาที่เขาเคยมีความสุขกับแก้มใสและลูกสาว ทุกครั้งที่เขาเห็นของเล่นของลูกชายของจันเพ็ญ มันทำให้เขานึกถึงลูกสาวตัวน้อยของเขา ที่เขาไม่ได้เจอ บทสนทนากับจันเพ็ญ เพ็ญ เราควรปรับตัวให้ดีขึ้นหน่อยไหม ผมรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้มันไม่เหมือนที่ผมเคยคิด จันเพ็ญเสียงห้วน ทำไมต้องปรับตัว คุณมีอะไรให้ฉันไม่พอใจอีกเหรอ ผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น แต่บางครั้งผมคิดถึงลูกและแก้ม จันเพ็ญเสียงแข็ง ถ้าคุณยังคิดถึงพวกเขา คุณควรกลับไปอยู่กับพวกเขาเลยไหมล่ะ เพ็ญ ผมแค่ ผมแค่เสียใจที่ทำพลาดไป ก็เลิกเสียใจแล้วอยู่กับฉันให้ดีๆสิ ไม่งั้นคุณจะเสียทุกอย่าง ชีวิตใหม่ของแก้มใสที่เติบโต ขณะที่ชีวิตของภูมิเต็มไปด้วยความเสียใจ แก้มใสกลับกำลังก้าวต่อไปพร้อมกับพีระ ตำรวจหนุ่ม ที่ดูแลเธอและลูกสาวด้วยความรักและความเอาใจใส่ ในสนามหน้าบ้านของแก้มใส ในเย็นวันหนึ่ง แก้มใสกำลังเก็บผ้า ขณะที่พีระนั่งเล่นกับน้ำตาลในสนามหน้าบ้าน เสียงหัวเราะของลูกสาวทำให้หัวใจของแก้มใสอุ่นขึ้น เธอเริ่มรู้สึกถึงความสุขที่เธอเคยคิดว่าจะไม่มีวันได้สัมผัสอีกแล้ว บทสนทนากับพีระ แก้ม ผมดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของคุณอีกครั้ง แก้มใสยิ้มบาง ฉันเองก็ไม่คิดว่าฉันจะมีวันนี้ได้ ขอบคุณมากนะ พีระ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ คุณต่างหากที่เข้มแข็งพอที่จะก้าวต่อไป แม่คะ พี่พีระเล่นเป็นพ่อหนูได้ไหมคะ แก้มใสและพีระต่างหันมามองกันด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ ความคิดของภูมิที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ภูมินั่งอยู่ในสวนผลไม้ของเขา ความทรงจำเกี่ยวกับแก้มใสและลูกสาววนเวียนในหัว เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและมองภาพลูกสาวที่เขาเคยถ่ายไว้ ภูมิพึมพำกับตัวเอง ผมทำพลาดไปจริงๆ แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันคงสายเกินไป จุดขัดแย้งที่ชัดเจนขึ้นในบ้านของจันเพ็ญ จันเพ็ญเริ่มเรียกร้องมากขึ้น เธอต้องการให้ภูมิโอนเงินให้เธอเพื่อซื้อของที่ไม่จำเป็น และเริ่มไม่สนใจการดูแลบ้าน ภูมิรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความรักหรือความเคารพในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณรักฉันจริง คุณต้องทำให้ฉันมีความสุข ไม่ใช่ทำหน้าเศร้าแบบนี้ทุกวัน ความสุขของเราควรจะเป็นครอบครัว ไม่ใช่ของนอกกาย งั้นคุณก็ไปหาความสุขของคุณเองเถอะ เพราะฉันจะทำตามที่ฉันต้องการ ชีวิตของภูมิเต็มไปด้วยความเสียใจและความผิดหวัง ขณะที่แก้มใสกำลังเดินหน้าสู่ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง และความรักจากคนที่เห็นคุณค่าในตัวเธออย่างแท้จริง สายลมเย็นของยามเย็นพัดผ่านทุ่งนาที่ล้อมรอบหมู่บ้านเล็กๆ ภูมิยืนอยู่หน้าบ้านไม้ของแก้มใส ในชุดเสื้อเชิ้ตสีซีดและกางเกงยีน เขาดูเหมือนเป็นคนที่อิดโรยและเต็มไปด้วยความเสียใจ ภูมิยกมือขึ้นเคาะประตู แก้มใสเปิดประตูด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง เธอมองเขาด้วยสายตาที่สะท้อนถึงความเข้มแข็ง ที่เธอสร้างขึ้นมาหลังจากการเจ็บปวดที่เขาทำไว้ แก้ม ผมขอคุยกับคุณหน่อยได้ไหม ถ้าคุณจะมาคุยเรื่องลูก คุณเข้ามาได้ค่ะ แต่ถ้าเรื่องอื่นฉันคิดว่าไม่จำเป็น ภูมิถอนหายใจ ผมแค่อยากพูดในสิ่งที่ผมเก็บไว้มานาน การพูดคุยภายในบ้าน แก้มใสนั่งนิ่งอยู่กับภูมิที่กำลังจ้องมองไปยังภาพถ่ายของลูกสาวบนผนัง แก้ม แก้ม ผมทำพลาดไป ผมเสียใจทุกวันตั้งแต่เราหย่ากัน ผมคิดถึงคุณ คิดถึงลูก คิดถึงบ้านหลังนี้ แก้มใสเสียงเรียบนิ่ง ฉันไม่โกรธคุณแล้วภูมิ แต่สิ่งที่คุณทำมันทำให้ฉันสร้างชีวิตใหม่ และตอนนี้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ผมรู้ว่าผมไม่มีสิทธิ์ขออะไรอีก แต่ผมอยากให้เราลองเริ่มต้นใหม่ได้ไหม เพื่อครอบครัวของเรา เพื่อน้ำตาล การปฏิเสธอย่างหนักแน่น แก้มใสลุกขึ้นยืนพร้อมน้ำเสียงที่มั่นคง ภูมิ ฉันให้อภัยคุณ แต่ฉันจะไม่กลับไป ฉันเลือกทางของฉันแล้ว และมันไม่รวมคุณ แก้ม ผมสัญญา ผมจะไม่ทำพลาดอีก ขอแค่โอกาสเดียว แก้มใสมองตรงไปยังภูมิ ฉันให้คุณพบลูกได้เสมอ แต่ระหว่างเรามันจบแล้วภูมิ พีระเดินเข้ามาในบ้านพร้อมกับน้ำตาล ลูกสาวของแก้มใสที่กำลังหัวเราะอย่างสดใส พีระวางกระเป๋าของเล่นที่เขาเพิ่งซื้อมาให้น้ำตาล พี่พีระดูสิ หนูได้ตุ๊กตาตัวใหม่ด้วย พีระยิ้ม น้ำตาลรีบไปเล่นก่อนนะ เดี๋ยวพี่คุยกับแม่หนูแป๊บหนึ่ง พีระหันมามองภูมิด้วยสายตาที่สงบแต่แน่วแน่ คุณภูมิ ผมเคารพสิทธิ์ของคุณในฐานะพ่อของลูก แต่ผมขอให้คุณเคารพการตัดสินใจของแก้มใสด้วย ภูมิเงียบ ผมเข้าใจ และผมจะไม่ก้าวก่าย การยอมรับความจริง ภูมิมองแก้มใสและน้ำตาลด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ผมคงทำได้แค่ขอโทษ และขอบคุณที่ยังให้ผมได้เจอลูก ขอบคุณที่ยังให้ผมมีส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา ฉันหวังว่าคุณจะใช้บทเรียนนี้สร้างชีวิตใหม่ และเป็นพ่อที่ดีของลูกนะ ภูมิเดินออกจากบ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เขามองกลับไปที่บ้านของแก้มใส ซึ่งเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของน้ำตาลและพีระ ความรักและความสุขที่เขาเคยทำพลาดหายไปแล้ว ขณะที่แก้มใสและพีระเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อบอุ่นและมั่นคง แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องลงมายังบ้านไม้ ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ เสียงหัวเราะของเด็กดังมาจากลานหน้าบ้าน แก้มใสนั่งเย็บผ้าอยู่บนแคร่ไม้ ส่วนพีระกำลังช่วยน้ำตาลลูกสาวของแก้มใสฝึกปั่นจักรยาน แก้มใสและพีระช่วยกันสร้างบ้านให้กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้ง ลูกสาวของเธอเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความรักและการสนับสนุน ภูมิยังคงแวะเวียนมาเยี่ยมลูกสาวในบางโอกาส เขาพยายามเป็นพ่อที่ดีให้กับหนูนา แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในครอบครัวของเธออีกต่อไป น้ำตาลวิ่งเข้ามาหาพ่อ พ่อ หนูคิดถึงพ่อค่ะ ภูมิอุ้มลูกสาวขึ้น พ่อก็คิดถึงลูกเหมือนกันจ้ะ ดูสิโตขึ้นเยอะเลย พีระเดินเข้ามา สวัสดีครับคุณภูมิ วันนี้มาเร็วกว่าปกติ ภูมิยิ้มบางๆ แวะมาดูลูกสาวครับ ขอบคุณคุณพีระที่ช่วยดูแลแก้มใสกับน้องน้ำตาลอย่างดี เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ผมทำเพื่อแก้มใสและลูกด้วยความเต็มใจ แก้มใสยิ้มบางๆ ขอบคุณที่ยังคงมาเยี่ยมลูก เราต่างทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา ภูมิพยักหน้า ผมจะพยายามเป็นพ่อที่ดี แม้ว่าเราจะไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้ การเติบโตและการยอมรับความผิดพลาด ในตอนเย็นภูมิกล่าวลาลูกสาวก่อนกลับ เขามองดูน้ำตาลที่กำลังหัวเราะเล่นกับพีระและแก้มใส ภาพนั้นสะท้อนถึงความสุขที่เขาเคยพลาดและสูญเสียไป แต่เขาก็ยอมรับว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือบทเรียนสำคัญในชีวิต ภูมิได้แต่คิดในใจ ฉันอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันจะทำทุกอย่างให้ลูกได้เห็นว่า พ่อคนนี้ยังรักเธอเสมอ ชีวิตในบ้านหลังเดิมของแก้มใสดำเนินต่อไปด้วยความสุขและความสงบ ขณะที่ภูมิได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของความรักและการเสียสละ แม้ว่าอดีตจะเต็มไปด้วยรอยร้าว แต่ทุกคนต่างเลือกที่จะเดินหน้าด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า พร้อมเสียงหัวเราะของน้ำตาลในอ้อมแขนของแม่และพ่อเลี้ยง บ่งบอกถึงความสุขที่ไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบ เพียงแค่การเข้าใจและยอมรับก็เพียงพอแล้ว ชีวิตไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่การยอมรับความผิดพลาดและเรียนรู้ที่จะรักในสิ่งที่เหลืออยู่ คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าครอบครัว